พวกเจ้า ฟังเราให้ดีนะ ไปตามหาผัวกับลูกเราในห้อง บอกว่าเมียสุดที่รักมาแล้วเข้าใจบ่ ดีมาก เชฟปะตึ๊ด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  มื้อนี้ผัวต้องดีใจแน่นอน ที่ได้เจอเมียสุดที่รัก
หนีเหม็นสาบ
อีหลวย
เป็นหยัง
มึงก็บ่ไปหาผัวกับลูกกูซอยเขา มึงมายืนหาแม่มึงติอยู่นี่
ฟังก่อนเพคะ ฟังก่อน หม่อมฉันมีแนวสิบอกให้ฟังเพคะ
แม่นหยังล่ะหลวย
พระอภัยว่าเพคะ
มึงกะสูกูแฮงหลายกูซ้ำ
ทั้งเหม็น ทั้งสาบ ทั้งกุยเพคะ
อีหลวย
หุบปาก ยังมีอีกเพคะ พระอภัยว่านอนกับเด็จแม่นั่น นมก็บ่มี เหี่ยวก็เหี่ยว จ่อยก็จ่อยเพคะ
อีหลวย มึงด่ากูติหลวย
หยุด หุบปากอีสัตว์
ป๊าด มึงหอมเกือบแล้วลูกกูติดโตมึงได้หลวย มันจะได้ละมึงเจอกูตบปากแตกบ่ ไปหาผัวกับลูกกูซอยเขาเงียนนี่ เหิมเกิมเลยนะมึง เร็วๆ แล่นไปไวกว่าหันแน่
โอ้ย แล่นได้ส่ำนี้
มื้อนี้บ่ใครดอก
พระอภัยเพคะ พระอภัย
ผัวมันต้องเจอ
พระอภัยใส่เพคะ เด็จแม่เพคะ หม่อมฉันไปหาแล้วไม่เห็นเพคะ
มึงตั๋วกูติหลวย
บ่เพคะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่เพคะ หม่อมฉันพากันไปหาทางพู้นก็บ่เห็นเพคะ สูเห็นบ่ สูหาดีแล้วบ่ ใต้เตียงสูหาไป หาสูสอดสูมุมแล้วเพคะ มันเป็นไปบ่ได้ โอ้ย ปิดปากคำว่าอย่างนี้ สิมาบ่เห็นได้ยังไง ซุ่มนี่หาบ่ดี พี่ไพมาเนี่ย เสียงสมองลูกหลาน พี่ไพมาเนี่ย ไปว่าหาผัวข่อย ทุกเจ้าข่วงลัดข่อย เสียงสมองลูกหลาน คันเป็นแบบนี้ ต้องพากันหนีแน่นอนเลย สินสมุทร เป็นหยังคือยังกับแม่แบบนี้ล่ะลูก สิไปนำหาไสล่ะ นางก็เอิ้นแล้วเอิ้น พี่ไพมาเนี่ย เสียง หมดลงแล้ว นางกะเอิ้นแล้วเอิ้นตนพี่น้องควร สินสมุทรคำแพงลูกเอ๋ยมาเย็นจอย อันว่าบุตรเด้อตาคอย ไปใส่น้องบ่เห็นป่า นางเกิดขึ้นยากเท หัวแก้วก็บ่เห็น พี่ไปมาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย สินสมุทรลูกเราออกมาหาแม่นะลูก คันแม่เป็นดังนี้ ต้องมีแน่ดอกคุณ ผัว เจ็บใจตัวผัวมาจากกล่าวคำ ดอกผัวตม เจ้าเห็นผัวผู้ข้าบ่ ปัดโท ปัดโท มันมายามใจอียักษ์ขี้นี่ไงเถอะเนาะ มันมาเจ็บใจแค้นอีขี้นี้ดอกยักษ์ใหญ่ผัวมาหนีจากไทยลูกก็หายมิดจอย โตข่อยจังแม่นสูน แม่นว่าไปอยู่พุ้นกำถิ่นหนอทางใด สินำไปให้มันเห็น บอกมาได้ยังนี่ บักผัวทรยศ บักลูกทรพี มึงคิดว่ามึงสิหนีกูพ้นบ่ ไป
4 ทุ่ม